สวัสดีจ้า มาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮาก็มาอัปเดตข่าวบ้านกกอกเนาะค่ะเนาะ กะบ่มีข่าวน้องชมพู่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้กะมีตั้งแต่ข่าวบันเทิงค่ะพี่น้องจ้า กะข่าวลุงพล แล้วกะป้าถอน ป้าจำลอง สามคน แล้วกะแม่ชมพู่นำเด้อค่ะเด้อ ก็คือว่าลุงพลเนี่ย ร้องเพลงแล้วก็ไปเฮ็ดมิวสิกวิดีโอของเพลงเต่างอยพร้อมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีค่าตัวเด้อค่ะเด้อ ผู้จัดการของคุณจินตหรา พูนลาภ เอาค่าตัวมาให้ลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเงิน 100,000 บาทเด้อค่ะเด้อ มอบให้กันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นความสามารถของลาวเนาะค่ะเนาะ เทิงร้องเพลงแล้วก็เทิงเฮ็ดมิวสิกวิดีโอนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้ค่าตัว 100,000 บาทจ้ะ ผู้จัดการเพิ่นมามอบให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ส่วนคุณแม่ชมพู่นั่นน่ะ ผู้จัดการเพิ่นก็ไปมอบให้คือกันเด้อ เป็นเงิน 10,000 บาทค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็นให้กำลังใจซื่อๆค่ะ เพราะเพิ่นบ่ได้มาร้องเพลง เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดมิวสิกวิดีโอนำเนาะค่ะเนาะ ไปว่า เว้าง่ายๆว่าให้พวกความ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ให้ทำบุญกับน้องชมพู่ไปซื่อค่ะพี่น้องค่ะ 10,000 บาทค่ะ แต่ว่าค่าตัวลุงพลนี่ลาวได้ค่าร้องเพลงกับค่าเฮ็ดมิวสิกนำเนาะค่ะเนาะ เป็นเงิน 100,000 บาทนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ส่วนของป้าจำลองกับป้าถอนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็มีคนใจบุญอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใจบุญเอาเครื่องซักผ้าไปให้ลาวคนละเครื่องเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เอาลงเครื่องซักผ้าบ้านป้าจำลองอันหนึ่ง บ้านป้าถอนอันหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ หว่างสองมื้อที่แล้วก็คือครบเครื่องค่ะพี่น้อง มีตู้เย็น โทรทัศน์ พัดลมแม่นบ่ มื้อนี้ได้เครื่องซักผ้าคนละเครื่อง แล้วก็คนก็ไปให้กำลังใจลุงพลหลายคือเก่าเด้อค่ะเด้อ บ้านเพิ่นก็แบบว่าต้อนรับแขกดีล่ะพี่น้องคะ แบบว่าเป็นคนเปิดเผยน่ะ ต้อนรับแบบว่าหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็บ่รำคาญคนน่ะค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดไปลาวก็บ่รำคาญ ลาวก็บ่หงุดหงิดน่ะพี่น้องคะ ลาวก็ยิ้มแย้มต้อนรับทุกคนนั่นล่ะพี่น้องคะ มื้อนี้รถทัวร์คันบักใหญ่ก็มาลงเด้อค่ะเด้อ ของเมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะ ทัวร์น่ะ เต็ม คนก็หลายคนค่ะพี่น้องคะ มาให้กำลังใจลุงพลมันเถาะพี่น้อง แล้วก็คุณน่ะเย็นจิต พรเทวี ลาวก็มาให้กำลังใจลุงพลนำพร้อมเด้อค่ะเด้อ ลาวก็เอาไข่ไก่มาให้ผู้ละสามแผงค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ร้องเพลงให้ฟังนำ แล้วก็ลาวก็ไปบ้านแม่ชมพู่ แล้วก็ไปเอาไข่ไก่ให้สามแผงคือกันพี่น้องคะ แล้วก็ร้องเพลงให้ฟังนำคือกันค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ เพราะว่าคันไปบ้านลุงพลหลายก็ย้านนั่นแม่ชมพู่เพิ่นน้อยใจนะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยแบบว่าเพิ่นเป็นคนใหญ่แล้วนะ เพิ่นก็ไปให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แล้วสำหรับแฟนคลับลุงพลก็หลั่งไหลไปหลายคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ส่วนแฟนคลับแม่ชมพู่ก็บ่ค่อยเห็นเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้บ่ค่อยลงไปค่ะพี่น้อง เพราะว่าคันไป เพราะเพิ่นเคยออกข่าวว่าเพิ่นนั่นอยากเป็นโลกส่วนตัวเนาะ เพิ่นก็อยากแบบว่าอยู่ผู้เดียว เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ บ่ เพิ่นออกข่าวไปแม่นบ่ ก็บ่มีคนกล้าไปหาดอกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเกรงใจเนาะ ถ้าอยากอยู่ส่วนตัว โลกส่วนตัวหลายก็บ่มีคนกล้าไปหา แบบว่าเกรงใจน่ะนะ เพราะลาวเป็นคนเว้าเนาะ อยากแบบว่า บ่สะดวกนะ เพิ่นก็อยากแบบว่าอยากเงียบๆ อยู่เงียบๆ ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ ก็ตามใจเพิ่นค่ะ อยู่เงียบๆ บ่เป็นหยัง ก็บ่ต้องไปรบกวนค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไปบ้านลุงพลก็ได้ค่ะ เพราะว่าตามใจไผตามใจมันเนาะค่ะเนาะ ส่วนลุงพลลาวก็ต้อนรับเสมอเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดไปก็ต้อนรับ แล้วก็มีชาวยูทูบปักหลักปักฐานอยู่หั้นก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ไลฟ์สดเบิดมื้อเบิดค่ำ ลาวก็บ่ว่าค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็เกรงใจลาวนำเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็ตอนลาวกินข้าวกินน้ำก็ไลฟ์สดจั่งซี้ เฮาก็อยากเบิ่งนะ หมายความว่าแบบว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง ลาวก็บ่ว่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แบบว่าก็เฮาก็ปล่อยให้ลาวมีอันแบบว่าช่วงว่างๆ จักหน่อยก็ดีค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แต่เฮาก็อยากเบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าก็เกรงใจลาวนำหั้นนะ แต่ลาวก็ดีค่ะพี่น้องค่ะ ลาวก็บ่ว่าดอก ไลฟ์สดก็ไลฟ์ไปจั่งซี้นะ ลาวก็บ่ว่า ไลฟ์สดเบิดมื้อเบิดค่ำ ยายจิตก็ไปตามเบิ่งเขาเบิดมื้อเบิดค่ำคือกันพี่น้องค่ะ เพราะว่าอยากเบิ่งนะ ภูมิใจนะพี่น้องค่ะ ลาวก็เต้นมิวสิกวิดีโออันเต่างอย แล้วก็เกร็งๆ อยู่จักหน่อยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าลาวก็นักสัมภาษณ์นักข่าวก็เลยไปถามลาวว่าลาวเกร็งอีหยังจั่งซี้นะ ลาวก็บอกว่าเกร็งอยู่ เพราะว่าแบบว่าก็เกรงใจ ย้านคนบ่เข้าใจ แบบคนส่วนน้อยบ่เข้าใจก็มีค่ะ แบบว่าย้านคนว่าอันช่วงนี้คดีบ่ทันแล้วก็มาเฮ็ดงานบันเทิงซี้นะ ลาวก็เกรงใจนะ มันก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนงานก็ส่วนงาน ส่วนคดีก็คดีเนาะค่ะเนาะ ลาวก็เต้นเพลงเต่างอยเพิ่นเนาะ ก็บ่ได้เกี่ยวกับน้องชมพู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะก็อย่าว่าลาวเถาะ ลาวก็เกรงใจอยู่ ลาวก็บ่เต้นแฮงนะพี่น้องค่ะ ลาวก็เต้นค่อยๆ นะ นั่นล่ะค่ะ ส่วนน้องไอซ์กับน้องนัทซิว โอ้ย เต้นแบบอย่างพลิ้วเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิตก็มักคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งเพิ่นทั้งยิ้มทั้งเบิ่งข่าวทั้งยิ้มไป เจ้าของก็อันมักนะค่ะพี่น้องค่ะ มักฟังเพลงอยู่แล้วนะ ทั้งเบิ่งไปแล้วทั้งเต้นไปนะพี่น้องค่ะ เว้าแล้วข้อยก็จะหัวขวัญเจ้าของ ตามเบิ่งข่าวนำเพิ่น ข่าวหยังก็ตาม บ่แต่เป็นข่าวลุงพลวันเถาะ กับน้องนัท น้องนัทซิวกับน้องอันไอซ์สารวัตรนะ ยายจิตมักน่ะ เบิ่งเพิ่นไปทุกข่าวค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เต็มใจให้นักข่าวถ่าย แล้วก็เพิ่นก็เต็มใจให้ยูทูบถ่ายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ยูทูบเบอร์น่ะถ่ายเพิ่น เพิ่นก็บ่ว่าค่ะ เพิ่นก็ยินดี อันแฟนคลับสิไปถ่ายรูปเพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ว่า เบิดมื้อเบิดค่ำถ่ายคู่กันนะ คันแม่นยายจิตอยู่เมืองไทย ยายจิตก็สิไปถ่าย ไปปักหลักปักฐานถ่ายอยู่บ้านลุงพลพู้นล่ะ มาถ่ายทอดสดมาให้พวกเจ้าเบิ่งคือกันล่ะพี่น้องค่ะ แต่ยายจิตอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ตามแต่ข่าวตามเพิ่นไป ตามข่าวช่องน้องอมรินทร์ ช่องอมรินทร์ ช่องน้องไอซ์ แล้วก็ข่าวของไทยรัฐยายจิตก็ตามอยู่ ข่าวช่อง 8 ก็ตามอยู่ ตามทุกช่องแหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ตามช่องยูทูบเกือบทุกช่องเด้อค่ะเด้อ ยายจิตก็ไปเบิ่งของเพิ่นคือกันค่ะพี่น้องค่ะ เพราะมักนะ ข่าวไหนมักยายจิตก็ติดตามเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แล้วส่วนผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ บางคอมเมนต์ก็ว่าเนาะค่ะเนาะ บางคอมเมนต์ก็ว่า เจ้ามานั่งเว้าอีหยัง เขารู้เบิดบ้านเบิดเมืองแล้วล่ะ ว่าซั่น แม่นอยู่ค่ะ เบิดอยู่ รู้เบิดบ้านเบิดเมือง ยายจิตก็อยากเว้า เพราะยายจิตมักเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มีเวลาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ หรือว่าทำนั่นทำนี่นะคะพี่น้องค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มีเวลาว่าง พอสิได้ไปตามไลฟ์สดผู้นั้นผู้นี้ แล้วพอสิไปตามเบิ่งข่าวผู้นั้นผู้นี้นะ ยายจิตก็เลยมาอัปเดตให้พวกที่แบบว่า ให้คนที่บ่ได้มีเวลาไปเบิ่งข่าว แล้วก็ให้เพิ่นก็มีแต่เวลาไปทำงานแม่นบ่พี่น้องคะ บางคนเพิ่นก็ จั่งใดล่ะก็บ่ได้ไปแล่นตามข่าวเบิดมื้อเบิดค่ำเพิ่นก็มีเวียกมีงานเฮ็ดแม่นบ่พี่น้องขาเพิ่นก็มาเบิ่งแต่ยามเพิ่นเลิกงานเลิกการจั่งซี้นะเพิ่นก็มาเบิ่งช่องยายกิจมาอัปเดตให้ฟังนะเพิ่นก็บ่ได้แล่นข่าวไปเบิ่งช่องนั้นช่องนี้แม่นบ่มันหลายช่องแม่นบ่พี่น้อง ลางคนก็มาจ่มให้ยายกิจนี่ล่ะยายกิจก็บ่ได้ลบคอมเมนต์เพิ่นออกดอก เจ้าน่ะมาเว้าอีหยังลำลีลำไรแท้เขาเบิ่งเบิดบ้านเบิดเมืองเขาฮู้เบิดแล้วล่ะว่าซั่น แม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่เขาอยู่เบิ่งเบิดบ้านเบิดเมืองนั่นล่ะแต่ว่ายายกิจก็อยากเว้ายายกิจมักอะนะยายกิจมักข่าวใดก็อยากเว้าข่าวนั้นยายกิจเว้าเพื่อว่าเพื่อคนที่บ่ทันได้เบิ่งข่าวหรือว่าเพื่อคนไปตามข่าวบ่ทันหรือว่าคนที่เพิ่นไปเฮ็ดงานเฮ็ดการมายามแลงมาเพิ่นมีเมื่อยบางเทื่อเพิ่นก็บ่มีอารมณ์สิไปเบิ่งข่าวเพิ่นก็มาเบิ่งช่องยายกิจยายกิจก็เว้าแบบว่าเว้ารวมๆน่ะนะเว้าไปเบิ่งช่องนี้แล้วช่องนั้นช่องนี้ยายกิจก็มาเว้ารวมเทื่อเดียวเบิดจ้อยนะเบิดเทื่อเดียวว่าซั่นเถาะ เพราะว่าแต่ละช่องก็เว้าบ่คือกันแม่นบ่ยายกิจก็ไปจับช่องนั้นช่องนี้ไปฟังนะช่องอมรินทร์ก็เว้าจั่งหนึ่งช่องนักข่าวช่อง8ก็เว้าจั่งหนึ่งช่องนักข่าวอันไทยรัฐก็เว้าจั่งหนึ่งนักข่าวยูทูบเบอร์ก็จั่งหนึ่งก็เว้าจั่งหนึ่งก็ไปเบิ่งไลฟ์สดจั่งซี้นะก็มาเว้ารวบรวมกันซั่นล่ะ ก็มาฟังนำกันถ้าผู้ใดบ่ฟังก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้ออย่าว่ายายเถาะยายมักเว้าให้ยายเว้าโลดเนาะค่ะเนาะคันเจ้าบ่อยากฟังก็ไปนะยายมักเว้าก็ปล่อยยายเว้าซะเพราะช่องยายมักเว้านะพี่น้องค่ะยายเป็นคนมักเว้ายายเว้าหยังยายก็บ่ได้เติมแต่งเติมข่าวเพิ่นดอกค่ะข่าวส่ำใดยายก็เว้าส่ำนั้นแล้วก็ อันแม่ชมพู่ออกให้สัมภาษณ์ส่ำใดยายก็เว้าส่ำนั้นแล้วก็ป้าแตนให้สัมภาษณ์ส่ำใดยายก็เว้าส่ำนั้นลุงพลให้สัมภาษณ์ส่ำใดยายก็เว้าส่ำนั้นยายบ่ได้เติมของเพิ่นยายเว้าส่ำที่ยายได้ยินมานั่นน่ะค่ะพี่น้องขานั่นล่ะเนาะ ก็ เบิ่งเพื่อความบันเทิงค่ะพี่น้องขาข่าวบันเทิงอันนี้ข่าวบันเทิงค่ะพี่น้องแล้วก็ข่าวคดีก็เป็นข่าวคดีเนาะค่ะเนาะส่วนข่าวคดียายกิจก็มื้อนี้กันก็บ่มีหยังคืบหน้าของข่าวคดีเฮาก็รอฟังกันมื้อวันที่1เพิ่นก็สิมาออก แถลงข่าวเนาะค่ะเนาะพี่น้องขาตอนนี้เฮาก็ฟังข่าวบันเทิงไปว่าบันเทิงมันมีซุมื้อยายกิจก็บ่ได้ลงซุมื้อข่าวบันเทิงเด้อค่ะเด้อมื้อนี้คือว่าดีเนาะเป็นข่าวดีนะลุงพลเพิ่นได้ออกมิวสิกวิดีโอแล้วเพิ่นร้องเพลงแล้วเพิ่นก็ได้ค่าตัว100,000ค่ะพี่น้องขาก็ดีใจนำเพิ่นเพิ่นก็มามอบให้ก็ถ่ายกล้องวิดีโอพร้อมบ่ได้เว้าเอาเองค่ะถ่ายทอดให้พร้อมยายลุงพลก็นับเงินให้เบิ่งพร้อมพู้นล่ะค่ะพี่น้องขา อัน ผู้จัดการของคุณจินตหรา พูนลาภเด้อค่ะเด้อแล้วก็ผู้จัดการเพิ่นก็เอาไปมอบให้บ้านแม่ชมพู่พร้อมคือกัน10,000 บาทค่ะพี่น้องค่ะค่ากำลังใจเพิ่นแล้วก็ค่าช่วยน้องทำบุญเพิ่นจั่งซี้นะค่าแบบว่าให้กำลังใจนั่นล่ะค่ะพี่น้องขาเนาะนั่นล่ะแล้วก็คุณเย็นจิตพรเทวีเพิ่นก็มามอบไข่ไก่ให้ผู้ละ3แผง ไอ้กิ๊กก็เว้ามันแบบว่าตรงๆนี่ล่ะเพิ่นก็มาร้องเพลงค่ะพี่น้องขาร้องเพลงให้ฟังร้องเพลงกับทั้งสองบ้านนั่นล่ะเพิ่นก็บ่ลำเอียงนะแต่ว่าอันแฟนคลับสิไปหาอันบ้านแม่ชมพู่ก็ไปเพิ่นก็อันอยากไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้คือบ่มีผู้ใดไปค่ะมันเงียบอยู่แล้วก็มีแต่แฟนคลับมาบ้านลุงพลบ้านลุงพลเพิ่นต้อนรับเพิ่นเปิดเผยเพิ่นอันยินดีนะคะพี่น้องขาไปเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้ว่าออกข่าวว่าอย่ามานะเพิ่นก็บ่ได้ว่านะเพิ่นก็ชอบให้คนไปแล้วก็บ้าน กกอกก็สิได้มีรายได้เป็นเจริญรุ่งเรืองไปเนาะค่ะ ตอนนี้มันก็มีตลาดนัดน้อยๆ ย่อมๆ อยู่หน้าบ้านลุงพล คนไปขายของก็หลายค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ มันก็เป็นแบบว่าทำ เขาเอิ้นอิหยังอะ วิกฤตให้เป็นโอกาส แม่นบ่พี่น้องคะ อย่าสิว่ากันเนาะ เพราะว่าแม่ชมพู่เพิ่นก็บอกนักข่าวเนาะ ตอนที่อันคนไปเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากอยู่อันส่วนตัว เพิ่นอยากมีโลกส่วนตัวของเพิ่น เพิ่นบ่อยากให้คนไปวุ่นวาย คนก็เกรงใจแม่นบ่ ตอนนี้เพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดบ้าน เฮ็ดแบบว่าเป็นส่วนตัวเพิ่นแม่นบ่ล่ะ ก็เกรงใจแม่นบ่ ถ้าออกข่าวว่าบ่อยากให้คนไป เพิ่นก็บ่มีคนไปแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะ คันแฟนคลับเพิ่นอยากไปก็ไปโลด อย่ามาว่ายายกิจเด้อค่ะเด้อ อย่าว่ายายกิจว่าอันมาเว้าอีหยังลำไรนะ เพราะว่ายายกิจเว้าให้คนที่บ่ได้ไปติดตามข่าว ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มีเวลาคือยายกิจ ยายกิจก็มีเวลา บ่ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการนะ นั่งอยู่บ้านซื่อๆ ลูกไปทำงานทำการน่ะนะ ยายกิจก็แค่อยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ รอลูกรอเต้าซื่อๆ นะ ก็เลยได้ยิน ก็เลยได้มีเวลาไปติดตามข่าวนั่นข่าวนี่มาเว้าให้พี่น้องสู่พี่น้องฟังน่ะนะ พี่น้องผู้ลางคนก็ยากเวียกยากงานยากการทำงาน ซั่วที่สิได้เข้าบ้าน ซั่วสิมาได้กินข้าวกินน้ำ ซั่วสิได้มาอาบน้ำอาบหนองแม่นบ่ เฮาก็เฮ็ดคิดเพื่อคนอื่นนำหั้นนะ บ่แม่นคิดแต่ตัวเจ้าของ ว่าเจ้าของเบิ่งแล้วบ่ต้องการให้คนมาออกอันเว้าอีก มันบ่แม่นค่ะพี่น้องคะ คันเจ้าบ่ต้องการมาฟังข้อย เจ้าก็บ่ต้องมาฟังหั้นนะ ยายกิจก็บ่ได้บังคับเจ้ามาดอก เนาะ พี่น้องจ๋า สำหรับยายกิจก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะ มาจ่มให้พี่น้องฟังนำ แล้วก็มาเว้าข่าวนำ ก็บ่แม่นว่าจ่มดอกพี่น้องค่ะ มาโซเลกันซื่อๆ นี่ล่ะเนาะ ดีใจนะ คนภูมิใจนำแม่นบ่ ป้ารองป้าถอนลาวก็ดีใจ มื้อนี้ลาวก็ได้อันเครื่องซักผ้าแม่นบ่ล่ะพี่น้องคะ เห็นบ่ ความทำดีน่ะพี่น้องคะ ทำดีแล้วก็การสาบานน่ะค่ะพี่น้องคะ อย่าไปสาบานมั่วๆ อย่าไปแบบว่าบังคับคนไปสาบานมั่วๆ แม่นบ่ เนี่ยเห็นบ่ คำสาบานของลุงพลเป็นผลแม่นบ่ ลาวบอกว่าสาบานถ้าลาวบ่ได้ทำน้องหรือว่าบ่ได้คิดร้ายต่อน้องแม่นบ่ ให้ลาวมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นบ่ ความเจริญลาวก็เข้ามา คิวงานลาวก็ยาวเหยียดพี่น้องคะ อีก 2 เดือนพุ้นน่ะ พี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเด้ เห็นบ่ ลาวไปเฮ็ดยูทูบช่องของลาวน่ะ ไปเฮ็ดแค่อาทิตย์เดียวคนติดตามมาตั้งหลายพี่น้อง บ่แม่นครึ่งล้านแล้วบ่ 500,000 แล้วบ่ ข้อยว่านั่นน่ะพี่น้อง แล้วก็เพจ อิหยังลาวเอารูปอิหยังลง คนก็ไปติดตามเนาะ ยายกิจก็ไปติดตามนำเพิ่นคือกัน ยายกิจก็เบิ่งคือกัน ยายกิจก็มัก เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ มันศักดิ์สิทธิ์เด้ คำสาบานเนาะพี่น้อง อย่าสิไปสาบานมั่วๆ เนาะ คันเฮาบ่แน่ใจว่าเขาเป็นผู้ทำอีหลี อย่าไปบังคับให้เขาไปสาบานแม่นบ่พี่น้องคะ นั่นล่ะ มันก็เป็นผล เห็นบ่นั่นน่ะ เห็นบ่ตอนสาบานพวกเจ้าสังเกตบ่ล่ะ เว้าแล้วก็บ่อยากไปเว้าเพิ่นอีกเนาะค่ะเนาะ เป็นผ่านมาแล้ว เห็นบ่ตอนสาบานน่ะ เพิ่น ผู้ลางคนดื่มน้ำสาบาน ดื่มอื่นบ่ลงแม่นบ่ แม่ได้มือลูบหลังลงน่ะ ยายกิจก็ไป พวกเจ้าไปเบิ่งข่าวเด้อ กิจสิบ่ได้ออกชื่อผู้ใดดอกค่ะพี่น้องเนาะ มันเป็นผ่านมาแล้ว อันกับเอาน้ำสาบานให้กันกินกันกินแม่นบ่ แล้วไปเป็นผู้หนึ่งกินเกือบน้ำบ่ลงน่ะพี่น้องค่ะ เกือบพุ่งออกน่ะ เกือบแบบว่าอื่นบ่ลงน่ะ แม่ได้เอามือลูบหลังน่ะ ยายคนหนึ่งเอามือลูบหลังลูกไว้น่ะ เห็นบ่ ก็แปลว่าสมมุติว่าเฮาสิฮากออกแม่นบ่พี่น้อง แม่ก็เอามือลูบหลังไว้นั่นน่ะ นั่นล่ะ พวกเจ้าไปเบิ่งโลด นั่นล่ะ มันเป็นจั่งซั้นพี่น้องคะ อย่าสิไปหาเฮ็ดสาบังสาบานเนี่ย มันบ่แม่นแนวค่ะพี่น้อง เพราะมันบ่แม่นพิธีของคน ของชาวพุทธ คำสาบานเป็นพิธีของศาสนา อันอีหยังล่ะ ศาสนาเพิ่นว่า ศาสนาอื่น ศาสนาพราหมณ์อะนะ พระเพิ่นว่านะพี่น้องคะ มันสาบาน มันแบบว่าอย่าเฮ็ดเถาะ บ่จำเป็นก็คืออย่าเฮ็ดนะเนาะพี่น้อง แต่ว่าคันว่ามั่นใจ เห็นบ่ ลุงพลลาวมั่นใจ ลาวไปสาบานผู้เดียวแบบว่าชัดแจ้งแดงแจ๋เลย บ่ต้องสาบานหมู่น่ะ สาบานเดี่ยวไผเดี่ยวมันเลยน่ะพี่น้องคะเนาะ เพราะมันจั่งได้เว้าสาสารนะ คันสาบานหมู่แม่นบ่ ผู้ลางคนเว้าก็ได้ เว้าบ่เว้าก็ได้แม่นบ่พี่น้องคะ เว้าอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มไปนำปากไปแม่นบ่ แต่อันนี้ลุงพลลาวสาบานชัดนะพี่น้องคะ แยกตัวไปสาบานอีกต่างหาก เห็นบ่นั่น คำสาบานเป็นผล เห็นบ่ ทุกคนก็ต้องเห็นแม่นบ่ ก็อย่าบ่ว่ายายจิตเว้าลำไรเด้อ ยายจิตอยากเว้าให้เว้าซะเถาะ เนาะค่ะ แล้วก็ผู้ลางคนมันก็อยากให้เว้าเก่าๆก็มีอยู่ค่ะ บ่แม่นแบบว่าก็ มันก็หลายคนหลายความเว้าค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ลางคนมันก็อยากให้เว้าเรื่องเงินที่แบบว่าบริจาคไปน่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็แบบว่า ซึ่งเป็นเงินน้อยนิดของเพิ่นบริจาค เพิ่นก็ภูมิใจเนาะค่ะเนาะ แม่นค่ะพี่น้องจ๋า ยายจิตก็ภูมิใจค่ะ เงินน้อย เงินหลาย เงินมาก ภูมิใจเบิดเนาะค่ะเนาะ ที่คนให้บริจาคเฮาแม่นบ่ เฮาก็ดีใจ เฮาก็ขอบคุณเพิ่น นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ คือลุงพลกับป้าแตนนี่ล่ะ เพิ่นก็ขอบคุณเบิดซุคนค่ะพี่น้องค่ะ บริจาคบ้าน ให้บ้าน ให้รถ มอเตอร์ไซค์ หรือว่าให้ตู้เย็น ให้โซฟา ให้นั่นให้นี่ เพิ่นขอบคุณเบิดค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นสิบ่แบบว่าบ่มีคลิปว่าบ่ขอบคุณ บ่มี เพิ่นขอบคุณจนเพิ่นเว้าบ่ออกล่ะพี่น้องค่ะ ผลบุญของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับการทำดีค่ะพี่น้องค่ะ ป้ารองป้าถอนเพิ่นก็อยู่เคียงข้างคนดีวันเถาะ เพิ่นก็เลยได้ผลอานิสงส์ผลบุญตามไปนำค่ะพี่น้อง เพราะว่าลาวบ่ได้ใส่ร้ายลุงพลกับป้าแตนแม่นบ่ล่ะ ลาวแบบว่าลาวไปวัด GPS กับลุงพลป้าแตน ลาวก็ว่าลาวไปฮับพระกับลุงพลกับป้าแตน ลาวก็ว่าแม่นบ่ แต่ป้าแตนอยู่บ้านนั่นล่ะค่ะ ลุงพลไปฮับพระแม่นบ่ ป้าถอนกับสามีเพิ่นแม่นบ่ ไปฮับนำ เพิ่นก็ว่าไปฮับ เพิ่นก็เว้าความจริงน่ะ เพิ่นอยู่ช่วงใดเวลาใด เวลาใด เพิ่นก็อยู่นำกันตลอดน่ะพี่น้องจ๋า แม่นบ่ หลังจากฮับพระเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ไปซื้อของ ไปตลาดนำกงนำกันจั่งซี้ เพิ่นก็มีไทม์ไลน์ เพิ่นมีเวลา เพิ่นก็มาฮอดบ้านกกอกบ่าย 2 ที่ตามเว้าแม่นบ่พี่น้องคะ เพิ่นก็ต้องยืนยันตามความเป็นจริงแม่นบ่ ก็ต้องแบบนี้ล่ะ แบบว่าสวรรค์ แบบว่าเพิ่นก็เบิ่งสวรรค์มีตาแม่นบ่พี่น้องคะ บ่แม่นแบบว่า บ่แม่นว่าลุงพลบ่มีหมู่บ่มีพวก หรือก็บ่แม่นว่าจะใส่ร้ายลาว มันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แบบว่าก็ต้องมีเพื่อนรัก แม่นบ่ ก็มีป้าจำลองป้าถอนนี่ล่ะ เพื่อนรักก็มีสองคนนี่ล่ะพี่น้องค่ะ ที่นำกันเคียงข้างกัน ป้าจำลองลาวก็ ป้าจำลองลาวก็เว้าตรงๆค่ะ เพราะว่าไปเห็นรอยเท้าน้องสิ้นสุดอยู่ป่ามันของลาวแม่นบ่ ลาวก็เว้าตรงๆ ลาวก็ว่าลาวเห็นแม่นบ่พี่น้องคะ นั่นล่ะ ลาวก็เป็นกับปากคำที่สำคัญคือกันค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นไปเฮ็ดย่างรอยเท้าอยู่สิ้นสุดอยู่ป่ามันของลาวที่ลาวเห็นเป็นคนแรกแม่นบ่ล่ะพี่น้อง นั่นล่ะ จั่งซั้นล่ะเด้อพี่น้องค่ะ ยายจิตก็มาอธิบายให้ฟังแล้วก็มาเว้าข่าวแล้วมาอธิบายสำหรับคนที่บ่เข้าใจว่ายายจิตเป็นหยังจั่งมาเว้าดำไรแท้นั่นนะ เว้าดูแท้ เขาได้ยินข่าวเบิดบ้านเบิดเมืองแล้วนั่นล่ะ แม่นอยู่ค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ได้ยินข่าวเบิดบ้านเบิดเมืองเด้อค่ะเด้อ ยายจิตก็บ่อยากยกตัวอย่างดอกเนาะว่าเป็นผู้ใด แล้วก็อันเบิดเมืองข่อยอยู่น่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ได้ไปติดตามข่าวเด้พี่น้องค่ะ เพิ่นก็มาเบิ่งยายจิตนี่ล่ะ นั่นล่ะ ผู้ลางคนเพิ่นไปเบิ่งแล้วก็มาเบิ่งยายจิตอีก เพิ่นก็หนหวยน่ะนะ ก็บ่ต้องหนหวยยายดอกค่ะพี่น้องค่ะ คันเจ้าเบิ่งก็เบิ่ง บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังจ้ะ ยายจิตก็มาเว้าให้ฟังซื่อๆ เนาะพี่น้อง มาเว้าโซเลกันนี่ล่ะพี่น้องค่ะ สักคล้ายๆ แบบว่าส่ำพี่ส่ำน้องมาเว้ากันปรึกษาหารือกันน่ะนะ คิดไปจั่งซี้ก็ได้พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวยายจิตสิเว้าเรื่องคลิปหน้า เว้าเรื่องโจโฉเด้อค่ะเด้อ โจโฉกับกวนอูค่ะ มีคนขอมาเนาะค่ะเนาะ มีน้องเพิ่นขอมา ยายจิตก็อยากเว้าให้เพิ่นฟังยาม คือเป็นคนอยากเว้าน่ะค่ะพี่น้องค่ะ มันก็ม่วนอยู่ค่ะเรื่องนี้เด้อ เป็นหนังประวัติศาสตร์จีน ยายจิตสิเว้าให้พวกเจ้าเข้าใจง่ายๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ สิบ่เว้าซับซ้อนนะ ก็สิบ่เว้าตัวละครให้มันซับซ้อน ยายจิตสิพยายามสิว่าเว้าให้มันฟังง่ายที่สุดน่ะพี่น้อง พวกเจ้าก็สิมักอยากสิได้ติดตามเนาะค่ะเนาะ มันเป็นม่วนค่ะ มันเป็นเรื่องดีๆ อีกเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้า ยายจิตสิลงโจโฉกับกวนอูอยู่นำกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ